สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาอธิบายนะครับเรื่องของกฎการขายออนไลน์ที่ร้านค้าต้องทำนะครับ ตอนนี้เรามีร้านค้ากันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูครับว่า เอ๊ะกฎของการขายออนไลน์ที่ร้านค้าจะต้องทำนั้นมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องจดจำไว้เลยว่าเราต้องแจ้งราคาและรายละเอียดสินค้าครับ คือว่าเราจะต้องมีการแจ้งราคาแล้วก็ลงรายละเอียดสินค้าให้ชัดเจนนะครับ โดยที่อย่างที่เคยบอกไปไว้นะครับว่าสมัยนี้เนี่ยถ้าเกิดเราลงขายสินค้าแล้วเราไม่แจ้งราคาเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นความผิดแล้วนะครับ ไม่ใช่แบบ inbox inbox นะ inbox ถามอะไรแบบนี้ แบบนี้คือทำให้ลูกค้าไม่ประทับใจแล้วนะครับ ก็อาจจะมีความผิดด้วยนะครับ ต้องลงราคาแล้วก็แจ้งรายละเอียดสินค้าให้ชัดเจนนะครับ เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ซื้อสินค้าเมื่อไม่เห็นราคาและก็รายละเอียดที่ชัดเจน อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ คือลูกค้าส่วนใหญ่เราเราเราลองนึกถึงตัวเราก็ได้ครับ ว่าเวลาที่เราเห็นสินค้าบางอย่างโดยที่มีความคลุมเครือ สินค้าไม่ให้รายละเอียด บางทีเราสนใจอยู่ บางทีเราก็เออทำไมไม่ใส่รายละเอียดมาบอกอะไรเลย อยากจะอ่านอยากจะรู้จะให้ inbox ถามจะอะไรอย่างเดียวเออแบบประมาณแบบเนี้ย แน่นอนว่าถ้าเขามีทางเลือกนะครับ เขาก็จะไม่ซื้อสินค้ากับร้านที่ไม่ลงราคาแล้วก็รายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้ามีเงื่อนไขนะครับ อย่างเช่นเราแบบ เอิมเราไม่อยากจะบอกราคาแบบตายตัวนะฮะนะฮะ เพราะว่าบางราคามันอาจจะสำหรับคนบางคนกลุ่มบางกลุ่มอย่างเงี้ย เราสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยที่เราใช้ช่วงของราคาเป็นตัวบอกก็ได้ อย่างเช่น ราคาอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท แบบนี้ใช่ไหมฮะ ให้เขารู้กรอบก่อนว่าถ้าเขาซื้อสินค้ากับเราเนี่ย เขาจะจ่ายในกรอบราคาที่ หนึ่งร้อยถึง หนึ่ง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท อย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาอยากรู้จริงๆ ก็อาจจะทักมาถามเลยว่าแบบนี้สีนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็อาจจะเป็นการคุยหลังบ้านกับเราก็ได้นะครับ อย่างที่สองเลยครับ มีหน้าร้านหรือที่อยู่ นั่นหมายความว่าคือการใส่ที่อยู่ร้านให้ชัดเจนนะครับ เพื่อความน่าเชื่อถือของลูกค้า อาจจะเป็นออฟฟิศหรือเป็นคลังสินค้าหรือเป็นบ้านเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้รู้ว่าเรามีตัวตนอยู่ชัดเจนเพื่อความเชื่อใจของลูกค้านั่นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถใส่ที่อยู่ร้านหรือว่าบ้านของเราเพื่อการติดต่อต่างๆจากลูกค้า แล้วก็ต้องเป็นที่อยู่จริงๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปใส่มั่วๆอย่างเงี้ยนะฮะ บางทีมันมารู้ที่หลังหรือว่ารู้ว่าเป็นสิ่งที่เราหลอกลวงอยู่แน่นอนว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะซื้อขายกับเรานั่นเอง อย่างต่อไปเลยครับ คือเรื่องของข้อมูลของผู้ขายนะครับ ต้องสามารถสืบค้นได้ด้วยนะครับ อ่า สมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่ามิจฉาชีพเนี่ยก็มักจะแอบอ้างชื่อมาใช้หลอกลวงนะครับ ดังนั้นการที่นอกจากมีข้อมูลซื้อขายแล้วเนี่ยยังต้องมีการสืบค้นให้แบบได้จริงๆด้วยนะครับ ถ้าเขาสามารถสืบค้นเราได้อย่างเช่น อ่า ถ้าพี่ไม่เชื่อใช่ไหมพี่ลองติดตามอ่า อ่า ใน Facebook ผม อ่า ใน อ่า ช่อง YouTube หรือว่าทำอะไรที่เขาเห็นว่าเรามีตัวตนอยู่จริงๆแบบเนี้ย แน่นอนว่าความน่าเชื่อถือก็เกิดขึ้นได้ง่ายกว่านะครับ อ่า สามารถที่จะค้นตัวเราได้จาก Facebook เบอร์โทร หรืออีเมล หรือว่าข้อมูลอื่นๆที่เราลงไว้นะครับ ว่านี่ นี่ นี่คือหน้าตาของเรานะ อ่า สามารถที่จะเจอได้ตรงนั้นตรงนี้ไม่ใช่อวตารมาหลอกลวงคนนะครับ อันนี้ก็สามารถทำให้ลูกค้าเชื่อใจแล้วก็เพิ่มโอกาสในการสร้างยอดขายของร้านค้าของเราได้ด้วยนะครับ อย่างต่อไปเลยคือเรื่องของเบอร์โทร ต้องโทรไปแล้วติดต่อได้เสมอ หมายความว่าเพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับ บางครั้งลูกค้ามักจะลองโทรมาเช็คดูก่อนว่าใช่ผู้ขายจริงไหม เออ บางทีเขาอาจจะเป็นการลองใจไงนะครับ ว่าเบอร์ที่ให้เขาไปเนี่ยว่า หรือว่าเบอร์ที่เราไปแปะไว้ที่หน้าเพจหน้าร้านอะไรแบบเนี้ยว่าโทรมาแล้วติดไหม ถ้าเกิดเจอผู้ขายจริงๆนะครับ เขาก็จะได้มีกระบวนการตัดสินใจ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาซื้อกับเราได้นะครับ หากโทรมาติดและมีการตอบคำถามทุกครั้งนะครับ เขาก็จะมั่นใจแล้วก็ซื้อสินค้ากับเราได้นะครับ แต่ถ้าเกิดโทรมาแล้วไม่ติด สองสาม ครั้งนะครับ แบบนี้ลูกค้าเริ่มสงสัยและเริ่มไม่มั่นใจกับการที่จะมาซื้อของกับเราแล้วนะครับ อย่างต่อไปนะครับก็คือมีการตอบกลับการสั่งซื้อของลูกค้าเป็นหลักฐานนะครับ ก็คือว่าเราควรมีการตอบกลับรายการสั่งซื้อและแจ้งชำระเงินของลูกค้า เพื่อว่าเป็นหลักฐานว่ามีการซื้อขายจริงนะครับ เป็นการยืนยันเหมือนยืนยันออเดอร์ใน ใน ในข้อความอะครับว่า อ่า ยืนยันที่จะซื้อสีนี้ไซส์นี้แบบนี้นะคะ เป็นจำนวนเงินราคาจุดๆๆ อ่า มีการโอนเงินเข้ามาแล้วได้รับแล้วนะคะ เหมือนเป็นหลักฐานให้เห็นนะครับ ว่ามีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ เพื่อ อ่า สร้างความน่าเชื่อถือนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าลูกค้าก็จะบันทึกหลักฐานไว้เช่นเดียวกันกับที่เราบันทึกแหละครับ เอาเวลาหากร้านโกงไม่ส่งสินค้าให้จริงอย่างเงี้ย ลูกค้าเขาก็สามารถที่จะเอาหลักฐานตรงเนี้ยไปแจ้งความหรือว่ามาติดตามตรงนี้ได้นะครับ ดังนั้นจุดนี้จึงเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือได้นะครับ ซึ่งถ้าเราทำได้ลูกค้าเชื่อใจเออสามารถที่จะมีหลักฐานเก็บไว้นะครับ ซึ่งเราไม่โกงกันหรอกครับ ถ้าเรา เอ่อมั่นใจว่าเราจะไม่โกงใครใช่ไหมฮะ เราก็ทำไปเลยครับ ให้เขาเห็นว่าเราสามารถให้ทำเป็นหลักฐานว่าเราสามารถซื้อขายจริงส่งจริงให้แบบนี้จะดีที่สุดเลยนะครับ และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องของกฎของการขายของออนไลน์ที่ร้านค้าจะต้องทำลองสำรวจดูนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยร้านของเราที่เปิดขึ้นมานะครับ เรามีกฎของการทำการขายออนไลน์ข้อไหนที่ยังไม่ครบบ้าง ถ้าเราเห็นแล้วว่ามีการ ทำที่ไม่ครบเราก็สามารถไปปรับปรุงนะครับทำให้ครบให้ได้แน่นอนว่าลูกค้าเกิดความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีโอกาสที่จะซื้อสินค้ากับเราแบบยอดปังแน่ๆครับ สวัสดีครับ